เรารู้สึกมีความภูมิใจมากที่ทหาร
ครับ
ของเราออกมาปกป้องรักษาประเทศชาติและประชาชน ซึ่งกำลังอยู่ในความ ลำบากเดือดร้อนไปทั้งประเทศเลยนะคะ
ครับ
บอกจริงๆว่าพอทหารออกมาโอ้โหโล่งอกกันหมดเลยทุกคนนะคะ เรารอวินาทีนี้มาตั้งนานแล้ว
พระมหากษัตริย์ด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ทหารและประชาชนทุกคนพวกเราเนี่ยเทิดทูนพระมหากษัตริย์สถาบันพระมหากษัตริย์อย่างยิ่ง อย่างที่ป้าใส่มาวันนี้นะคะ ก็จะอยู่กับเสื้อเราตลอดเลยนะคะ ทุกคนค่ะรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ในเวลาเดียวกันเราก็รู้ว่าทหารก็ มีใจเหมือนพวกเรารักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะคะ
ครับ ครับ
ไม่มีสีนะคะ เราสีเดียวกัน เราสีธงชาติ คนไทยด้วยกันนะคะ
แต่ลง
สีไทยไตรรงค์ธงชาติไทยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ผมอ๋อป่ะเนี่ย ผมขออนุญาตพูดบ้างเนาะ <laughs> ก็ในนามกองทัพบกแล้วกันนะครับเพราะผมมั่นใจว่าถ้าท่านผู้บัญชาการทหารบกได้เห็นภาพนี้ท่านก็คงจะมีความสุขเหมือนกันนะครับก็เรียนว่าอย่างที่คุณป้าว่าเนี่ยถูกต้องเลยครับ สถาบันทหารเราเนี่ยเป็นสถาบัน หลักแล้วก็เหมือนฟางเส้นสุดท้ายนะที่มัดเกลียวความมั่นคงของชาติไว้ขณะนี้นะครับ ที่ระบบการเมืองไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยยังแทรกเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าระบบการเมืองที่ยัง เป็นอย่างเงี้ยของประเทศไทยเราเนี่ยถ้าเข้าครอบงำทหารได้เนี่ยฟางเส้นสุดท้ายนี่ขาดเนี่ย ความมั่นคงประเทศชาติก็ล่มสลายแน่นอนนะครับยิ่งเราเห็นขนาดนี้แล้วว่าความแตกแยกมันยากที่จะประสานได้นะครับผมเรียนว่า ผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยท่านไม่อยากทำปฏิวัติรัฐประหารหรอกนะครับเพราะอะไรครับเพราะท่านเหลือเวลาอีก4 เดือนเกษียณท่านจะไปแบกรับภาระทำไมนะครับเพราะท่านรู้ว่าหลังจากปฏิวัติรัฐประหารแล้วเนี่ยมันมีเรื่องต้องทำมากมายนะครับท่านไม่มีความสุขหรอกแต่ท่านถึงพยายามใช้ทุกวิถีทางจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยเมื่อเอาทุกฝ่ายมาเจรจาแล้วมันไม่ได้ผลเนี่ย มันถึงทางตันและประเทศชาตินะครับ ผมเองเนี่ยผมอยากให้ฝ่ายอีกฝ่ายนึงเนี่ยเขาเข้าใจตาม น้องที่มาวันนี้นะครับถ้าเข้าใจเนี่ยเขาก็จะเข้าใจทหารดีนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ผมมั่นใจผมคิดว่าหลายคนเนี่ยเข้าใจความรู้สึกท่านผู้บัญชาการทหารบกว่าท่านต้องแบกรับภาระมหาศาลนะแทนคนทั้งประเทศไทย นะครับแต่ถ้าท่านทำ ดีสมบูรณ์ไปตลอดก็ดีแต่ถ้าท่านผิดพลาดอะไรท่านต้องรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวเลยขณะนี้นะนั้นก็ดีใจที่ยังมีประชาชนที่ยังรักและก็เข้าใจทหารนะครับผมในนามของกองทัพบกกองทัพภาคที่3และก็ในนามของท่านผู้บัญชาการมณฑลนะครับต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านวันนี้รวมทั้ง เครือข่ายของทุกท่านด้วยนะครับที่มีใจรักต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และก็ขอให้เราได้ขยายความรักความสามัคคีความรู้สึกที่ดีเหล่านี้ไปสู่ชุมชนและก็สังคมประเทศไทยให้ได้นะครับและผมรับปากว่า อาหารและน้ำดื่มทุกชิ้นวันนี้คืนนี้ 4 ทุ่มผู้บัญชาการท่านจะเป็นนำไปมอบให้กับทุกด่านในจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ไหม เราอยากออกมา
ไม่ แค่มาให้กำลังใจนี่ก็ถือว่าช่วยที่สุดแล้วครับนะ แล้วก็
ไม่อดทน
ช่วยกันพูดคุยอดทนแล้วก็ช่วยกัน ช่วยกันกระจายความรู้สึกที่ดีไปสู่คนที่เขายัง คิดไม่ได้เนาะ
พวกเรายังหวังอีกว่าทหารไม่ท้อถอยนะคะต้องทำต่อไปจนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะเพื่อประเทศชาติและประชาชน
ครับ ครับ จริงๆ แล้ว เราเชิญแกนนำทั้งแดงทั้งเหลืองทั้งหลายเนี่ยมาคุยกันแล้ว ว่า เราต้องรักเชียงใหม่ เชียงใหม่นี่คือพื้นที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทยเราเป็นเมืองยิ้มติดอันดับโลกถูกไหมฮะเมืองที่น่าท่องเที่ยวอ่ะถูกไหมอันดับหนึ่งของโลกนะ1 ใน 10ของโลกเนี่ยนะเพราะฉะนั้นถ้าคนเชียงใหม่ไม่รักกันเนี่ยไม่ใครรัก ผมเนี่ยไม่ใช่คนเชียงใหม่นะผมคนนครเนี่ยผมอยู่เชียงใหม่มา30 ปีผมยังรักเชียงใหม่เลย ผมไม่ใช่นครศรีธรรมราชนะเห็นเป็นคนดำเนี่ย อ้าวถ่ายมานครอะไร ผมคนนครสวรรค์ <laughs> ยังรักเชียงใหม่เลย
ใช่นี่เองนะ
นะ
ไม่ได้ไกลเลยเห็นบอกป้าบอกมันเป็นเขยด้วยเป็น
ก็ดียินดีที่มาวันนี้ครับ
สะใภ้มาอยู่ที่นี่ก็รักเชียงใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับนะก็จะเอาความปรารถนาดี ความปรารถนาดีอันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีการประชุม 3 โมงเย็น และก็จะมีประชุมกับกองทัพตอน 5 โมงเย็นและทราบว่าวันนี้อาจจะมีการประชุมกับกองทัพบกตอน 2 ทุ่ม ก็จะเอาภาพและความปรารถนาดีของพี่น้องวันนี้ให้ผู้ใหญ่ได้ทราบอย่างแน่นอน
ฝากกำลังใจไปให้ทุกคนเลยเราสนับสนุนท่านผบ.ทบ.อยู่แล้ว
ครับ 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 ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราถ่ายรูป อย่าถอนใจนะคะเอาให้สำเร็จลุล่วงไป
ตอนนี้ท่านตัดสินใจแล้วท่านไงท่านท้อไม่ได้แล้วครับ